ตามหอมบัดนี้สาลงไปเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ สมองสุบอน ต่างประเทศในประเทศแซ่บๆกันพ่อน้องออม คำใหญ่ สดเอา ขมลำ คำใหญ่เนี่ย คำนี้พ่อพี่พ่อน้อง ยามกินได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ยามกินบ่ได้เอิ้นนำกันวันๆนะ น้ำ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นเอาบีมัดบ่ดีพี่น้อง เปียกเบิด ฉ่ำเบิดเลย เบิ่ง ซอยไปนี่ ซอยบางๆ ก้อยคือเก่าพี่น้อง บ่มีหยังดอก ก้อยขมๆคือเก่า แซ่บๆเหมือนกัน มาพี่น้องหมดเนี่ย หลังจากที่พ่อน้องออมซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อีกก้อย ใส่พริกลงไปก่อน เอา มาเผ็ดก็ใส่หลาย ขาดบ่ได้คืออันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่ว สะลงไปจักหน่อย จั่ว แซ่บๆกันพ่อน้องออมเด้อ สมองสมบอนต่างประเทศในประเทศก็ได้ แป้งนัว หน่วยแม่นแป้งนัวน้ำตาลเลย เออ แม่นอยู่ ว่าน้ำตาลเนี่ย อันนี้ดีพี่น้องเนี่ย ดี เพิ่นแถมมาให้แล้วเพิ่นมัดบ่ดี เหี่ยถิ่มเบิด ไม่ได้ ด้วยน้ำปลา เอาละ เพี้ย ของแท้ในบ้านเฮา บ้านเฮานี่ได้อร่อยแรงที่แหละ อย่างย่อยๆ เอา คักแล้วบัดนี้ ตามด้วยเลียด เลียด เลียดจะสดเลย น้ำ แล้วก็ตามหอมบัดนี้ สาลงไปเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ สมองสุบอน ต่างประเทศในประเทศแซ่บๆกันพ่อน้องออม ไก่ก็จะแม่นขันดีที่ต้มอยู่มื้อแลง สุดยอด เอา ไปแซ่บๆกันพ่อน้องออม มาพี่น้องบัดเนี่ย หัวคัก นี่ เอา เราใส่รส รอยเลียดขมๆ กินกับหยังก็บ่แซ่บ กินกับลาบงัวใครเนี่ย มาพี่น้องมาเรียบร้อยครับเนี่ย แล้วแล้วแล้ว โอ้ย เบิ่ง ก้อยเนื้อเนี่ย พูดละ แซ่บๆ สวัสดีเฮ็ดแล้วพี่น้อง แล่นหน้าหลบหน้าหลบหลังอยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย สมองสมบอน ต่างประเทศในประเทศก็ได้ แซ่บๆกันกับพ่อน้องออม ทั้งเสียงไก่ ทั้งเสียงงัว ขอโทษขออภัยครับผม ทำยังไง สดเอา ขมลำ น้ำ น้ำมัน ครับ ตัวเอา กินกับยังกับไปแซ่บพี่น้อง นี่กับลาบงัวใครเนี่ย มาพี่น้องมา คำนี้เนี่ยคำนี้พ่อพี่พ่อน้อง น้ำกินได้กินได้พี่น้องเด้อ น้ำกินบ่ได้เอิ้นน้ำกันวันๆนะน้ำ สดเอา สุดๆไปเลย น้ำ จังไดเนี่ย สุดยอด สุดยอด แซ่บครับ เมนูนี้ก็ถือว่าจังซี่เลยพี่น้องว่าแล้วมันสิแซ่บเดี๋ยวพาน้องอามกินน้ำก่อน เอาพี่น้องมาเด้ หลังจากพ่อน้องออม เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็กินตากินข้าวไปนำ ฝากกันไม่ได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคันมากก็กดไลค์ถือใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาครับผม ขออนุญาต ผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บ่กินดิบกะ ขอโทษขออภัย คันผู้กินกะแซ่บๆกันกับพ่อน้องออมครับผมคันบ่กินก็นั่งเบิ่ง ให้พ่อน้องออมเนี่ย ขอให้พี่น้องร่ำรวยครับผม หลังจากนี้ก็สิสู่งานต่อครับผมมื้ออื่นพ่อน้องออมขี่ลงเทพ สู่งานต่อสงกรานต์ยังมากันไหม ผู้ใดเดินทางมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยนะครับผมสู้ๆ พ่อน้องออมเป็นกำลังใจทุกท่านครับผม EP หน้าเจอกันไหมครับผม EP นี้พ่อน้องออมขอตัวลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ